การเรียนรู้วิธีการเล่นกีตาร์นั้นช่วยสร้างทักษะที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สามารถนำไปสร้างความประทับใจให้กับคนรอบตัวคุณได้ หากคุณหลงใหลในเสียงดนตรีและเสียงกีตาร์โปร่ง แต่ว่าคุณไม่มีเวลาหรือความอดทนในการฝึกเล่นมากพอละก็ แสดงว่าคุณอาจจะต้องการเล่นให้เป็นเร็วๆก็ได้และถึงแม้ว่าการเล่นกีตาร์ให้ชำนาญอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปี แต่จริงๆแล้วก็ยังมีเทคนิคและวิธีการหลายอย่างที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อทำให้ตัวเองเรียนรู้พื้นฐานกีตาร์โปร่งได้เร็วขึ้น ซึ่งถ้าคุณเรียนรู้วิธีการเล่นคอร์ดเปิดแบบง่ายๆและลองเล่นตามแท็บและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและอย่างถูกวิธี สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณเล่นกีตาร์โปร่งเป็นได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ หนึ่ง ดูให้แน่ใจว่ากีตาร์ของคุณตั้งสายตรงแล้ว ให้หา tuner ไฟฟ้ามาสักอันแล้วเอามาเช็คให้แน่ใจว่ากีตาร์ของคุณเสียงไม่เพี้ยนจริงๆ เพราะถ้าเกิดว่าคุณพยายามจะฝึกเล่นเพลงต่างๆด้วยกีตาร์ที่ตั้งสายไม่ตรงนั่นอาจจะทำให้คุณสับสนได้ โดยบทเรียนส่วนใหญ่ที่คุณเจอในอินเทอร์เน็ตนั้นมักจะตั้งสายแบบมาตรฐานหรือที่เรียกว่า Standard Tuning การตั้งสายแบบมาตรฐานจะนับไล่มาตั้งแต่สายบนจนถึงสายล่าง ซึ่งก็จะตรงกับโน้ต E A D G B E ให้คุณดีดสายเปิดบนกีตาร์ทุกสายและเช็คดูว่าเสียงโน้ตที่ออกมานั้นตรงกับที่ tuner บอกหรือเปล่า
อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้น้องๆก็สามารถที่จะตั้ง ตัวกีตาร์ได้แล้วนะครับ กับซอฟต์แวร์ง่ายๆ ชื่อกีตาร์ทูน่านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ถามมาบอกว่าพี่ปุ้ยตั้งสายให้ดูหน่อยครับ
สอง จับและวางกีตาร์ให้ถูกวิธี หากคุณนั่งเล่นจะมีสองวิธีในการจับและวางกีตาร์ ถ้าอยากจะนั่งเล่นแบบธรรมดาให้คุณวางกีตาร์บนขาข้างขวาหรือข้างที่คุณถนัด ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีแบบคลาสสิก ซึ่งผู้เล่นจะต้องวางกีตาร์ไว้บนขาข้างซ้ายหรือข้างที่ไม่ถนัดนั่นเอง ซึ่งทั้งสองวิธีนี้ คุณต้องเช็คด้วยว่าได้วางกีตาร์ไว้ติดกับลำตัวของตัวเองแล้ว ถ้าวางตำแหน่งกีตาร์ได้ถูกต้อง มันก็จะง่ายต่อการเล่นและจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณรู้สึกเมื่อยเวลาเล่นด้วย ดังนั้นให้คุณลองจับกีตาร์ทั้งสองแบบและดูว่าแบบไหนที่คุณรู้สึกว่าเล่นแล้วสบายที่สุด สไตล์การจับแบบคลาสสิกจะทำให้คุณสามารถควบคุมการเล่นบนคอกีตาร์ได้แทบจะทุกตำแหน่ง ส่วนวิธีแบบธรรมดาจะลดความเมื่อยเวลาเล่นได้ ในขณะที่เล่นอยู่ให้คุณเช็คด้วยว่ากีตาร์ของคุณตั้งตรงแล้ว เพราะถ้าคุณเอียงกีตาร์เล่น นั่นอาจจะทำให้คุณปวดข้อมือได้เวลาที่คุณยืนเล่นเช็คดูให้ดีว่าคุณใส่สะพายกีตาร์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว และตัวกีตาร์ก็อยู่ติดกับลำตัวคุณโดยที่ด้านบนสุดของกีตาร์อยู่บนหน้าอกคุณ สาม วางท่าทางให้ผ่อนคลายเวลาเล่นกีตาร์ หากน้องที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่สิริด้วยการกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปที่พี่สิริจะพามาเรียนรู้การเล่นกีตาร์ในช่องอีกค่ะ โอกาสนี้พี่สิริก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ย PeterGBS ที่ได้ชวนให้พี่สิริได้มาสอนน้องๆมือใหม่ที่กำลังฝึกเล่นกีตาร์ด้วยตัวเอง ได้มาเรียนรู้ด้วยกันด้วยนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สำหรับตอนนี้พี่สิริก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฝึกเล่นกีตาร์ทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ